อะไร เปิดคลิป บ่ได้ปิดคลิป กดซับสไครบ์อิหยัง
สวัสดีค่ะ
เฮาสิไปไสมื้อนี้
ไปทุ่งนา
ไป เฮ้ย กระทิงทอง ไปจั่งใด
ไปทางพุ้น
ไป มา พุ้น กระทิงทองอยู่พุ้น เฮาสิพาไปไสมื้อนี้ เฮาสิไปไสมื้อนี้ เฮาสิไปไส
อยากไปทุ่งนาครับพุ้น
เดี๋ยวจะฝากมึงก่อน
ผู้ใดติดเสียจิวพูดหน่อย
อะไร มาพิมพ์ไปทางพี้ มาโหลดให้พวกเก่งๆ ไปทางพุ้น เฮาไปทางพี้แทน บ้านหนูแก่ เมืองไกล ไปย่างออกนำหน้า มันบ่กล้าเดาเบิ่งพ่อใหญ่แฮมเป็นหยัง ไปเบิ่งพ่อใหญ่แฮมปะ เฮาไปเบิ่งไก่นำพ่อใหญ่แฮมปะ หาเบิ่ง ไปเบิ่ง แวะไปเบิ่งไก่นำพ่อใหญ่แฮม ไปเบิ่งไก่นำยายแฮม ไปเบิ่งไก่นำยายแฮมไป
อยากได้อะไรจ๊ะ
เบิ่งไก่นำพ่อใหญ่แฮม
เอาไก่ไหมจ๊ะ
ไปย่างไป
จ๊ะ
หันหน้ามาเว้า พิมพ์หันหน้ามานี่
เอาไก่ไหมจ๊ะ
เอา คันสูสองคนไปได้อะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ เบิ่งพ่อใหญ่แฮมเลี้ยงไก่ อบต. เลี้ยงไก่ เอา เอา
กินไก่ค่ะ
อิหยังเกาะ
อยากจะกินไก่ไอ้ยายแฮม
เออ กินไก่ยายแฮมเลย เอา เอา คนเลี้ยงกับคนบ่ได้เลี้ยงมันสิซนผู้ใด กระทิงทองเอ้ย เบิ่ง เอ้ย มึงอย่ากระโดดขวมมาทางนี้เด้อ พิมพ์แล่น ฟ้าวแล่น แล่นออกต่อหน้าไป แล่นออกต่อหน้า แล่น น้องพิมพ์แล่นออกต่อหน้า ฟ้าวแล่นไป มันสิมา แม่ไปไสวะ เอาเร็วๆ แม่ไก่เด้ ไป ไปย่างไป แม่กาไปไสวะ ฟ้าวย่างไป มึง มันหลีอยู่ทางนั้น มึง มันหลีอยู่ทางนั้น เห็นอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เห็นเด้อ ไป พิมพ์ย่างไป นานว่าแล้ว โอ้ย ไปโศกซื่อๆ ซ้ำนี่ก็ตกใจ ไปย่างลงกันแทนาไป ผีเป่าใส่บักคิวเด้อ ไป ไปเลย
แม่ แม่ คนนู้น
ย่างไป ย่างลงไป ย่างลงไปเบิ่ง ย่างลงไป เออ ย่างลงไป เหยียบขี้ พิมพ์ย่างลงไป ย่างลงไปเลย เอาย่างลงไปเลย
แล้วพี่น้ำ พอแล้วนี้อย่าไปตกน้ำ เดี๋ยวก็ตกน้ำดอก
เออ เอา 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 ไปน้องพิมพ์ ฟ้าวไปเบิ่งคนทำท่า มันทำท่าเนาะ หันมาเบิ่งดิน้องพิมพ์ นี่นาผู้ใดน่ะ ทางนี้นาผู้ใด นาไผ
นาเนกา
นายกา ทางนี้นาพ่อไหล
ทางนี้นา
พ่อไหลอยู่นาแม่กาบ ไปย่าง นาไผบุ
นาพ่อไหล
เออ ฟ้าวย่างพุ้นนะ บักสองตัวมันเล่นน้ำพุ้นนะ
นี่นาผู้ใดล่ะ
แสงดีมาก
นี่นาผู้ใด
จักนาผู้ใดวะ ฟ้าวย่างไปน้องพิมพ์
อุ้ย
ข้ามไปเลย อย่าไปย้านมัน ฟ้าวข้ามไป เออย่างบุป่าบุดงไปซั่นแหละ ฮ้อนแดดจ้า อยากกินไก่ยายแฮม <laughs> ฮ้อนแดดจ้า ฮ้อนแดดจ้า ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเบิ่งบักสองคนนั้นมันเฮ็ดหยัง จักมันพาเฮ็ดหยังดอก
พากันเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
<laughs> ฟ้าวไปเบิ่ง ฟ้าวไปเบิ่ง แม่มันตายแล้วติ พาเฮ็ดหยังกันวะ ไปค่ะ พวกเธอสิพาฉันไปไสเนี่ย เฮ็ดหยังจั่งซั้น เฮ็ดหยังจั่งซั้น โอ้ย เด็กน้อยเด็กดากเอ้ย มึงนะ บรรยากาศรอบๆ ร่มเย็นสบาย มันจะตกน้าเด้เธอ พาเฮ็ดไปทั่วเนาะ เด็กน้อยผีบ้านี่เนาะ เอ้ย อีคิว ไปเบิ่งแล่นไปเบิ่งไอ้คิว เด็กน้อยผีบ้า มื่นทืน ล้างขาออก ตกน้ำมา
สู้ กูได้ยินน้ำให้ใจกูเลย มากัน
อ๋อ น้ำใสบ่ นี่เด้ น้ำไหลแม่ นี่เด้ น้ำไหลลงนะ ไปน้องพิมพ์
ลงมาคิ้วก็ ในคิ้วก็ตกใจแบบในคิ้วกลัวมันลงไป
เออ แม่น
แล้วก็
เบิ่งมันพากันเฮ็ดไปทั่วไปทีป เฮ้ย
นี่พี่ยายอยู่ข้างหลัง น้องพิมพ์อยู่ข้างหน้า
เออ ฟ้าวย่าง เด็กน้อยสองตัวนั่นจักพากันเฮ็ดหยังดอก ฮะ
บุกโตแมงเจ็บโตให้นะ
เฮ้ย สูนี่เนาะ
บุกโตแมงเจ็บเสียตาโตให้นะ
ขนาดนั้นเลยติ ไปเบิ่งดอกอัญชัน
น้องอยากเอาดอกกันจันมาให้มาให้มาให้พาเบิ่ง
ดอกอัญชันด้วยจ้า
จันมาเลย
ไปขอก่อน ขอก่อน ขอก่อน ได้ดอกอัญชันมึงนะ นี่ สวยๆ เลยจ้า ไป ย่างกลับ ให้มันสองตัวอยู่นี่ละมา ไปย่างกลับ
อยากไปเลยนะ
บ่ไปดอก มันเป็นตาย้าน ไป ย่างกลับไป เอาไปตำหลินเนี่ยนะ โอ้ย มึงมันพากันเฮ็ดไปทั่วไปทีป แล้วไปเป็นผู้สาว พาย่าง ลมบรรยากาศดี เบิ่ง เอา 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 คันสิเฮ็ดละเนาะ น้องพิมพ์ฟ้าวย่างนะ บ่ย้านผีเป่าติ แล่นแม่น้องพิมพ์ แล่น แล่นเด้อ อ้ายแล่นหนีเด้ ก็ฟ้าวแล่นเปียงแล่นหนีเด้ คิวเฮ็ดหยัง มีหลักฐานไปฟ้องพยาการเลยเนี่ย
ไม่ตาย ไม่ตายละ ไม่ตายละนี้
ไป ไปอะไรพิมพ์เห็นนะ
จ้า
แฮงๆ จ้า
จ้า
ไปกลับบ้าน
อุ้ย
มาเล่น บอกเบิ่งมาเล่น บอกคนไรมาเล่น
มาเล่น
โอ้ยแฮง
เจ้าสือนะ มาเล่น
ไป ตู้สุดของนะ
เอาไปถึงเก้าขวบ
โอ้ย น้องพิมพ์เอ้ย <laughs> แต่เลียตูน ไป ขี้งัว มันไม่ใช่ขี้งัวนะเธอ มันเป็นบัวแห้ง เธอจะไปกลัวทำไม เนี่ย บ่แม่น ฮึ บ่แม่นดอก ไปโลด
บัว
แม่นหยัง เอิ้นไผ เอิ้นพ่อไลอะ
บ่แม่น เอิ้นบัว
เอิ้นบัว เอิ้นบัวเนี่ยนะ น้องพิมเอิ้นบัว ผีบ้า
ขอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย